แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราก็จะชมการแสดงในชุดต่อไป ซึ่งรายการนี้โรงเรียนอำนาจเจริญเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการนิยมรักพรหมและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านครับ
ค่ะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้ชมการแสดงเทิดพระเกียรติน้อมใจภักดี เทิดองค์พระภูมิดวงใจชาวประชาจากโรงเรียนอำนาจเจริญค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆ เพื่อเป็นกำลังใจแก่นักแสดงของพวกเราครับ
พี่น้องเอ๋ย ไทยเป็นไทยซุมื้อนี้ ย้อนเฮามีมูลมังตั้งแต่เก่า ศิลปะวัฒนธรรมตั้งแต่เค้า ให้ยืนมั่นคงเจริญเด้อพี่น้องเด้อ กราบสวัสดีท่านทวีป บุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ท่านธนูสิน ชัยศิริ ท่านพิจิตร บุญทัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ และหัวหน้าส่วนทุกหน่วยงาน พร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องไทยอำนาจเจริญทุกๆ ท่าน มื้อนี้พวกเฮาลูกหลานวงโปงลางมูลมังมิ่งมงคล โรงเรียนอำนาจเจริญ ดีใจล้นที่ได้มาทำการแสดงเทิดพระเกียรติรัชกาลที่ 10 อำนวยการแสดงโดย นายนิยม รักพรหม และผู้บริหารโรงเรียนอำนาจเจริญ หากทุกๆ ท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
อันนี้ ขอจาตานประสานก่อนวอนว่า โจมพลาพ่อเจ้าทะเนายังคู่ไทย ผมอินไทยทวนทั่วแผ่นสยาม ย่อพระนามลือเสียง พระองค์เฮียงนอเคียงฟ้า ขอพระพรรษาพอเลื่อนล้น เหมือนปีเด้อมันแก่น แดนไทยเฮาพออยู่ สู้ไว้แม่นดำลง ทรงพระเจริญเด้อ
เอาเด้อฟังเด้อไทย ชาวไทยน้อยใหญ่อีสานกลางและใต้กะเหนือพร้อมพำกัน เชิญทุกท่านน้อมเกล้าสดุดีเทิดพระองค์ ผู้มีสดุดีน้อม สุดเทิดน้อม เหนือเศียรล้นกระหม่อมราชกิจ ไปพร้อมพระองค์วงเจริญ โลกสะเอิญองค์พ่องามไหลวรกายทรงสุข หุ่งเมืองเจริญยิ่ง มิ่งไต้รัดแก้วแนวจอมธรรมผู้ล้ำค่าบารมีล้นฟ้าสถิตมั่นอุทัย
ถวายพรชัยเทิดไทย พระเจ้าแผ่นดิน ล้อมดวงใจธรณิน ศิรการพระผ่านฟ้า อาองค์สมเด็จวชิราลงกรณ์สมเด็จบิดา เหล่าข้าทรงสรรเสริญว่า ทรงพระเจริญมิ่งฟ้าราชัน
เทวันไทยพรหมไทยผืนแผ่น เทวันไทยพรหมไทยผืนแผ่น เฮาอยู่สวงสันแควน แดนฟ้าอำนวยพร ฝูงข้าฟ้อนน้อมนบผสมสีบารมีลือซาภาคาความไทยกำ พิธีลำมหาไสเมื่อใหม่นครไทยใสแจ้งพระพ่อฟ้าอยู่สถิต ก้มเศียรกายามโนน้อม ก้มเศียรกายามโนน้อม พระจอมไทยพรรษายาวยิ่ง เป็นขวัญมิ่งดังโพธิ์ไทรแก้ว แววลำว่าสุขีขอองค์ผู้มีสุขเกษมกายา ดังดวงดาราผ่องใสราตรี พระศรีพระไทยเจริญเด้อ เจริญเด้อ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ลูกหลานวงโปงลางมูลมั่งมิ่งมงคล โรงเรียนอำนาจเจริญ
ขอบคุณอีกสูงครับ นี่คือชุดการแสดงอันยิ่งใหญ่ของลูกหลานชาวจังหวัดอำนาจเจริญของเราครับ เป็นโรงเรียนอำนาจเจริญครับ